ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal
ค่ะรายการสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะช่วงเวลาพิเศษนะคะในช่วงของ 101.75 Variety ค่ะรายการสาระดีดียามบ่ายนะคะซึ่งยังคงอยู่กับดิฉันนอนุมาชัยเสร็จและก็น้องนักศึกษาที่น่ารักนะคะวันนี้จะมาพูดคุยกันในรายการค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารายการ 101.75 Variety ช่วงของสุขภาพดีกับ GE New Normal เนี่ยมีน้องนักศึกษานะคะชั้นปีที่1ที่เรียนในรายวิชาการศึกษาทั่วไปค่ะมาร่วมพูดคุยในรายการให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสุขภาพใครที่อยู่ในสายรักสุขภาพนะคะห้ามพลาดช่วงเวลาของสุขภาพดีกับ GE New Normal เด็ดขาดเลยค่ะและสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็มีน้องอยู่6ท่านนะคะที่จะมาร่วมให้ความรู้กันในรายการส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวดิฉันให้น้องๆเขา แนะนำหัวข้อแล้วก็แนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะเชิญน้องแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผม นายนราวิทย์กัลยาณวงศ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนันท์รัตนศรีค่ะ
ค่ะอีกท่านล่ะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุริวิภาแย้มวงศ์ค่ะ
วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงซึ่งเดี๋ยวนี้น่ะเมื่อก่อนน่ะโรคความดันโลหิตสูงจะต้องเป็นคนแก่ๆเนาะที่จะเป็นการแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เป็นไงบางคนนะ30 ปลายๆนะหรือว่า40 ต้นๆก็เริ่มที่จะความดันสูงกันแล้วนะคะอาจจะเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเราในสังคมที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะนำแบบเหมือนชวนเพื่อนๆมันมานะคะอีกหลายๆโรคเลยค่ะตอนนี้เรามาฟังน้องเขาพูดถึงเรื่องของสาเหตุนะคะของโรคความดันโลหิตสูงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็อาการกันเลยค่ะเริ่มกันที่สาเหตุของโรคเลยนะคะเชิญค่ะ
ก็ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิด โรคความดันโลหิตสูงของตัวเราเองนะครับ ก็ความน่ากลัวของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย ก็คือผู้ป่วยส่วนใหญ่กว่า 90% นะครับ ไม่สามารถตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจนได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับทำให้โรคความดันโลหิตสูง ถูกขนานนามว่าโรคเพชฌฆาตเงียบนะครับ โดยทางการแพทย์นั้นได้อธิบายว่าความดันสูงนี้ ว่าเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของร่างกายเช่นเกิดจากกรรมพันธุ์และอายุที่มากขึ้นส่วนใหญ่จะพบได้มากในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับแต่ว่า ก็อาจจะเกิดได้ทั้งก่อน 40 ปีเช่น 30 ปลายๆนะครับและส่วนใหญ่ความดันโลหิตสูงนั้นเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การกินอาหาร การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การทำงานหนัก การไม่ดูแลสุขภาพ รวมไปถึงผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต โรคเส้นเลือดในสมอง และไขมันในเลือดสูงนะครับ ซึ่งสาเหตุเหล่านี้จะส่งผลทำให้เลือดของเราจะมีความหนืดและข้นมาก และอาจมีอาการอักเสบของเลือด และอาการอักเสบของปลายประสาทร่วมด้วยครับ จึงส่งผลทำให้การไหลเวียนโลหิตทำงานผิดปกติ และ ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นได้นั่นเองครับ
ค่ะในส่วนของสาเหตุนะคะน้องเขาก็ได้บอกไปแล้วต่อไปเรามาฟังในส่วนของพฤติกรรมเสี่ยงกันบ้างนะคะว่าพฤติกรรมเสี่ยงว่าแหมใช้ชีวิตยังไงเนาะนะคะความดันสูงถึงถามหาค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงนะคะที่ท่านผู้ฟังอาจจะทำเป็นประจำอยู่ทุกวันนะคะ พฤติกรรมแรกก็คือการติดทานของที่เค็มๆค่ะ โซเดียมนะคะ จะช่วยทำให้ความดันโลหิตสูงได้โดยตรงค่ะ คนเราจึงไม่ควรกินโซเดียมเกินวันละ 2,000 มิลลิกรัม หรือไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อวันค่ะ และการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ส่งผลโดยตรงเช่นกันค่ะ ส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ส่งผลต่อความดันโลหิตสูง ดังนั้น เราควรงดดื่มแอลกอฮอล์และสุราค่ะ ต่อไปพฤติกรรมต่อไปนะคะ คือการสูบบุหรี่ค่ะ เพราะว่าสารในบุหรี่นะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ และพฤติกรรมต่อไปนะคะ ก็คือความเครียด ความเครียดนะคะ จะทำให้สมองของเรากระตุ้นโรคได้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูงและโรคเรื้อรังค่ะ
นี่ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะคะในส่วนของโรคความดันโลหิตสูงดิฉันคิดว่าหลายต่อหลายคนน่ะ รู้นะคะแต่ก็ยังอดไม่ได้นะคะเหมือนที่เขาบอกผิดถูกรู้หมดแต่มันอดไม่ได้เหมือนเขาบอกว่าอย่ากินเค็มแหมแต่ของเค็มมันก็อร่อยเนาะทานข้าว ก็ต้องมีน้ำปลาพริกเนี่ยราดเข้าไปสักหน่อยนะเพิ่มความเจ้มจนนะคะสุดท้ายนะคะพอร่างกายมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็จะถามหานั่นเองนะคะทราบถึงสาเหตุแล้วทราบถึงพฤติกรรมเสี่ยงแล้วต่อไปเรามาดูกันว่าอาการนะคะอาการของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะต่อมาจะเป็นอาการของโรคความดันโลหิตสูงนะคะ คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีอาการปวดมึนที่ท้ายทอย ตึงที่ต้นคอ เวียนศีรษะ บางรายอาจจะมีการปวดศีรษะตุบๆเหมือนเป็นไมเกรนนะคะ แต่ว่าถ้าหากความดันโลหิตสูงอย่างรุนแรงเนี่ยผู้ป่วยอาจจะเกิดอาการเหล่านี้ได้นะคะ ก็คือ เลือดกำเดาไหลนะคะ ตามองเห็น ข้างเดียวหรือว่า อีกข้างนึงก็อาจจะมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหนื่อยง่ายเจ็บหน้าอก เวียนศีรษะนะคะ แต่อาการเหล่านี้จะไม่จำเพาะนะคะ เป็นอาการที่ อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้นะคะอาจจะแบบว่าเป็นไข้หรือว่าเครียดมากเกินไปหรือว่าอาจจะเกิดจากไมเกรนก็ได้ค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมานานนะคะก็ อาจจะมีอาการใจสั่นนอนไม่หลับนะคะแล้วก็ ถ้าอาการมากเนี่ยอาจจะโคม่าแล้วก็เสียชีวิตได้เลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของอาการนะคะของความดันโลหิตสูงบอกแล้วว่าอาจจะทำให้ ถึงกับโคม่าหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะเพราะบางทีความดันโลหิตสูงนะถ้าสูงมากๆนะคะแล้วมีโรคประจำตัวเรื้อรังอื่นๆเนี่ยพ่วงมาด้วยนะคะเบาหวานหรือว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยโอกาสที่จะ นำพาไปสู่อย่างเส้นเลือดสมองตีบแตกตันหรือว่าอื่นๆเนี่ยก็จะตามมานะคะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยดังนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะทางที่ดีที่สุดก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองสักหน่อยนึงนะคะเพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากความดันโลหิตสูงค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของภาวะแทรกซ้อนการป้องกันแล้วก็การดูแลตัวเองค่ะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเนื้อหาสาระนะคะที่น้องเขาเตรียมมาฝากนะคะก็ต้องให้น้องเขาแนะนำตัวเองนะคะแต่ละคนเนี่ยค่ะตามธรรมเนียมกันสักนิดนึงนะคะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
กับผมนายวาริชชูอ่อนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนกเพียแก้วค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายอันดาลิฟวัฒนศิริวณิชครับ
ค่ะน้องกลุ่มนี้นี่มาจากสาขาวิชา
เภสัชศาสตร์
เภสัชศาสตร์ครับ
เภสัชศาสตร์ครับ
เภสัชศาสตร์นะคะท่านไหนจะเป็นท่านแรกที่คุยเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเอ่ยนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับก็ผู้ฟังรู้ไหมครับว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นกลุ่มโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อนะครับแต่ว่าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยนะครับ หากมีความดันโลหิตสูงเป็นระยะเวลานานและไม่ได้รับการรักษาเนี่ย จะเป็นเสมือนระเบิดเวลาที่ฝังอยู่ในตัวเรานะครับรอวันแสดงอาการซึ่งโรคความดันโลหิตสูงจะก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่ออวัยวะที่สำคัญดังนี้ครับ อย่างแรกนะครับหัวใจหากเกิดขึ้นที่หัวใจเนี่ยก็จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนาผนังกล้ามเนื้อหัวใจขยายตัวใหญ่ขึ้นแต่ไม่แข็งแรง ทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น หลอดเลือดหัวใจหนาขึ้นเสี่ยงต่อการขาดเลือดได้ง่ายยิ่งขึ้นครับอวัยวะอย่างที่สองนะครับก็คือสมองถ้าเกิดขึ้นที่สมองเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองตีบตันหรือว่าเลือดออกในสมองนะครับ ถ้าหากเราลดความดันโลหิตโดยเฉลี่ยลงมาได้ 10 มิลลิเมตรประหลอดนะครับก็จะสามารถลดการ เกิดอัมพฤกษ์ตลอดช่วงอายุได้ถึง20%เลยครับอวัยวะต่อมานะครับก็คือไตครับไตเนี่ยความดันโลหิตสูงเรื้อรังจะทำให้เนื้อไตที่เกี่ยวข้องกับการกรองของเสียออกจาก ร่างกายเสื่อมนะครับส่งผลให้ไตเสื่อมสมรรถภาพมีการสูญเสียโปรตีนออกมาในปัสสาวะเกิด ภาวะไตวายเฉียบพลันหรือไตวายเรื้อรังได้ครับ อวัยวะ อันที่4นะครับก็คือตาครับ ตาเนี่ยถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ตาก็จะทำให้หลอดเลือดบริเวณจอภาพรับตาแตกหรือมีเลือดออกประสาทตาเสื่อมตามัวและอาจตาบอดได้ครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือหลอดเลือดแดงใหญ่ครับ จะเกิดการโป่งพองหรืออาจเกิดการฉีกขาดของผนังหลอดเลือดหากรุนแรงก็อาจจะเสียชีวิตได้ครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ฟังข่าวว่า อันตรายจริงๆสำหรับโรคความดันโลหิตสูงนี้แล้วอย่างที่เราทราบกันดีว่าคนเป็นกันเยอะเยอะเยอะมากๆด้วยนะคะเป็นหนึ่งในโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เป็นกันค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมคนไทยสมัยนี้ที่อาจจะไม่ใช่เฉพาะสังคมผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะทราบถึงภาวะแทรกซ้อนแล้วต่อไปเรามาฟังเรื่องของการป้องกันกันดีกว่านะคะว่าเราจะมีแนวทางยังไงที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะเชิญเลยค่ะ
สำหรับแนวทางการป้องกันโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถทำตามที่ดิฉันจะพูดในต่อไปนี้ได้เลยค่ะ 1. คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดการทานอาหารเค็มและอาหารมัน ทานผักผลไม้ให้มากขึ้น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ลดการดื่มสุราและการสูบบุหรี่ จัดการกับความเครียด เช่น สูดหายใจเข้าออกยาวๆ 3 ครั้ง จะทำให้ช่วยสามารถลดความเครียดได้ค่ะ และตรวจวัดความดันโลหิตอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งค่ะ
ค่ะก็ต้อง ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะคะโรคความดันโลหิตสูงนี้นะคะอย่างที่น้องเขาบอกไปควรจะมีการตรวจเช็คร่างกายตัวเองเป็นระยะระยะนะคะวัดความดัน เวลาที่เราไปหาหมอนะคะปกติเขาก็จะวัดความดันกันแล้วที่โรงพยาบาลนะคะก็พยายามสังเกตดูระดับความดันเราให้ดีถ้าคุณพยาบาลเขาบอกว่าความดันเริ่มสูงแล้วเนี่ยก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์เลยให้ทันท่วงทีค่ะถ้าหากว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยค่ะจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงนะคะเรามาฟังน้องเขาแนะนำกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าโรคความดันโลหิตสูง ถ้าเราไม่ได้ดูแลหรือป้องกันโรคความดันโลหิตสูง อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างที่คุณอันดาได้กล่าวมานะครับ ก็ผมจะมาพูดเรื่องการดูแลโรคความดันโลหิตสูงครับ การดูแลโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับวิธีการป้องกันโรคความดันโลหิตสูงเลยครับ โดยวิธีการดูแลโรคความดันโลหิตสูงจะมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือการออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ให้เลือกออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องเบาๆ ให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักๆครับ 2. งดการสูบบุหรี่และการดื่มสุรา เนื่องจากบุหรี่และสุราส่งผลกระทบทางลบต่อร่างกาย 3. รับประทานยาที่หมอสั่งอย่างสม่ำเสมอ ถ้าท่านผู้ฟังที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงทำตามที่กระผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้ จะทำให้ท่านผู้ฟังสามารถป้องกันและดูแลโรคความดันโลหิตสูงได้ไม่มากก็น้อยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องนักศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์นะคะ กลุ่มนี้ที่มาให้ความรู้ในรายการด้วยโอกาสหน้านะคะ ถ้า ติดใจนะคะก็แวะมาพูดคุยกันได้ค่ะ กับช่วงเวลาของ 101.75 Variety ค่ะ ส่วนน้องๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับน้องนักศึกษาในรายวิชา GE นะคะ
ชีวิตวิถีใหม่ วิถีไหนก็มีสุข สุขภาพดีกับ GE New Normal.